และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid นะฮะเกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้นั่นเอง วันนี้สวัสดีตอนเช้าพอดีว่าผมเล่นเกมตอนเช้าเสียงอาจจะหายหน่อยไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันเย้ยมาดูชีวิตของเรากันนะฮะตอนนี้เป็นชาวสวนชาวไร่เลี้ยงสัตว์เป็น Harvest Moon เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นชีวิตที่นายต้องการไงล่ะเพื่อนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ปราศจากอาการบาดเจ็บ แต่ว่าเลี้ยงแกะก็บาดเจ็บเหมือนกันเราจะเชื่อเลยเพื่อน โอเค ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วไหนมานั่งคิดทบทวนกันหน่อยซิเราไปเอ่อ เอาทรัพยากรจากเอ่อร้านร้านค้าทหารมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีทั้งน้าผีทั้ง เฟอร์ดินานด์แม็กควีนนะฮะ ถ้าใครพลาดนี่ขอโชว์หน่อย นี่นะผีเราล่องลอยอยู่ในอากาศด้วยไง โคตรเท่เท้าลอยนะ <laughs> ส่วนนี่เฟอร์ดินานด์แม็กควีน ผมขอยืมชุดเข้ามา ถ้าคุณจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ก็ที่หน้าอกของเสื้อเขาเนี่ยจะเป็นรู เพราะว่ามันคือเสื้อผมนั่นเอง เราคือคนคนเดียวกัน นายคือฉันฉันคือนายฝากเฝ้าห้องด้วยนะ หมวกเขาเท่ดี เราคือคนคนเดียวกัน เบ็ตตี้สวัสดีโอเค เดี๋ยวถ้างั้น อันนี้เรา อันนี้เราไปเก็บ เอ่อ ทรัพยากรเพิ่มกันฮะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า กระเป๋ากระเป๋าทหารใช่แล้ว เอาอีกแล้วเหรอเพื่อน ก็เรามีเพิ่มได้อีกใบหนึ่งอ่ะ น่าไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ มีอีกหลายอย่างที่ต้องเก็บเลยนะฮะ ถามว่านั่นคืออะไร อาหารนั่นเอง อย่าลืมว่าอาหารเราใกล้หมดแล้วมัวแต่ปลูกพืชผัก หรือว่ารอรีดนมในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลฮะ ผมว่าเรา ไปด้านนี้กันก่อน ดีกว่า ด้านที่มีห้างสรรพสินค้าของของเราเอ้ยเฮ้ยชุดนายเท่ดีรองเท้าสวย ด้านนี้ยังมีประชากรพลุกพล่านอยู่อย่างเจ๋งโห โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยอย่าไปเด้อเฮ้ยโอ้โห ท่วม โอเค เขาเดินกันมาเยอะดีอ่ะผมผมชอบ ชอบชอบหลบไม่อยากสู้ด้วยเอ้ยทำไมเยอะจังเดินมาจากห้างสรรพสินค้าหมดเลยใช่ไหมเนี่ยมีกระเป๋าเดินป่าใหญ่ด้วยนะฮะน่าจะเป็นเดอะแก๊งโอเคแล้วผมก็กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งผมจะเอากระเป๋าเดินป่าใหญ่ไปด้วยว่าแต่ร้านนั้นเขาขายอะไรอ่ะยังไม่ได้เช็คเลยขอดูหน่อยได้ไหมเราเช็คแต่ร้านนี้ไปนะร้านนี้ขายอะไรเพื่อนโอ้เป็นเป็นบาร์เหรอโซนอาหารอยู่ไหนอ่ะโซนครัว นี่แหละที่ฉันต้องการเดี๋ยวอาจจะมีพี่บี้ตามหลังเรามานะฮะโอเค เป็นร้าน diner ดีๆนี่เองนะไม่มีอะไรเดี๋ยวได้ตู้นี้ไปตั้งที่บ้านจังสวัสดีครับคุณเดินตามผมมาใช่ไหม โอเคขอเข้าไปหน่อย ไม่ใช่ด้านนี้นี่นะลืม มันจะมีกระเป๋าที่ เราเก็บได้นะฮะ เจ้า duffel หรือว่ากระเป๋าทหารดีฮะคุณ คิดว่าไง duffel อาจจะเหมาะกับการถือด้านข้างมากกว่าหรือเปล่า ถือด้วยมือรองไม่จะนี่ถ้าคุณถือ duffel ก็จะเป็นแบบนี้ หรือว่าจะลองใบนี้ดี นี่ใบนี้เฮ้ยจะ อืม ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย Jesus อยากขอได้ไหมมันทำให้ฉันเครียดอ่ะคุณคิดว่าไงเราควรใช้ duffel ถ้าสองใบก็จะเป็นสี่สิบหกนะฮะ ก็ มือหลักแล้วก็มือรอง ถ้าแบบนี้มันจะยัง หลักไม่ได้ละ <laughs> โอเค อยากขอได้ไหมมันทำให้ตัวละครฉันเครียดอ่ะเพื่อนสวัสดีครับ cover all ผมเอาหมวกทหารไปไว้ไหนแล้ว มีใครจำได้ไหม อยู่ที่พื้นปะไม่อยู่ ผมเอาไปไว้ไหนวะ ไม่ใช่ฉันเก็บมาด้วยอย่างนั้นนะหรอ ไม่มี แม่ไปไว้ไหนเพื่อนก่อนที่จะเครียด คีริงก็เท่นะ เก็บมาก่อน เดี๋ยวไปใช้ เออดีแล้วเออดีแล้วรู้เลยว่าเครียดมาก อันนี้เอาไปให้เขาใส่ดีกว่า เอาไปให้เจ้าเฟอร์ดินานด์แมคควีนใส่นะ มีถังน้ำ หมวกทหารไปไหนแล้วอ่ะ ผมเอามาไม่ใช่เหรอวะ ผมน่าจะใกล้เครียดเร็วๆนี้ละไปบ้านี่สวัสดีจ้า คุณเคาะทำไมอ่ะ มันทำให้คนเครียดนะ อืม มันทำให้คนเครียดนะเพื่อน โอเค ทีนี้ก็ย้อนกลับไปนิดนึง หวังว่าจะไม่มีประชากรเยอะนะ ถอยไปนิดนึง ตรงนี้จะมีกิก้ามาร์ทเล็กๆฮะที่ เอ่อ เราควรมาเช็คตั้งแต่ เย้ย <coughs> ที่เราควรมาเช็คตั้งแต่ หน้ากิก้ามาร์ทมีนิดหน่อยประมาณห้าตัวได้ รองเท้าได้พังแน่ๆพ่อหนุ่ม เย้ยมากันเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ยจะไปเลย สวย อย่าลุกขึ้นมา เอาละผมจะเข้าไปแล้วพร้อมกระเป๋า duffel สองใบหวังว่าจะไม่มีใครตามมานะ เฮ้ยโหมาเรื่อยๆ พัง อืม ขอบคุณมากสงบหรือยังอ่ะ โอ้ยพอได้อยู่ พอใช้ได้แล้วผมจะแสดงว่า duffel ต้องถือมือหลัก โอเค มีหลอดไฟสีเหลืองด้วยเพื่อน เอาไปทำอะไรวะ น่าสนใจดีนี่ <laughs> น่าสนใจดีนะฮะ ไว้ไว้เอาไปลอง เอาละของกิน ถ้าเป็นของที่กินได้เลยก็จะดีอย่างเช่นเจ้านี่ มักกะโรนีก็เอามาฮะ กินได้อยู่ ถึงจะคอแห้งแล้วก็เป็นทุกข์ เราค่อยจิบวอดก้าตามดีไหมดี แต่ถ้านายเรียนทำอาหารมันก็จะดียิ่งขึ้นนะเพื่อนรู้หรือเปล่า มีไดร์เป่าผมด้วย ที่บอกว่าในอนาคตเอามาใช้งานได้จริงนะจะโคตรเจ๋ง อาหารกระป๋อง กระเป๋านักเรียน ซอสทั้งหลายแหล่ มีแคลอรี่นะฮะ อย่าว่าไป ถือว่าอร่อยดีมีประโยชน์เลย must be used in recipe ใครรู้วิธีเอาถั่วไปทำอาหารบ้างบอกหน่อย ต้องใส่หม้อหรือเปล่าฮะสงสัยต้องหาวิธีแล้วล่ะ เพราะว่าถั่วนี่มันแคลอรี่เยอะสุดๆไปเลย ลูกกวาดโอเค อุ้ยอาหารกระป๋องสุดๆ สุดๆ bubble gum น้ำไม่เป็นไรแล้วกัน corn dog เน่า อันนี้เราเช็คแล้วสองแถว อันเนี้ยเช็คแล้ว เช็คแล้ว อันนี้ยัง ยังแน่ๆ Seltzer water นี่มันคืออะไรฮะ น้ำเกลือแร่หรือไงกัน อุ้ยฉันเก็บขนมรอบแรกไม่หมดเหรอ เราเคยเก็บหม้อมาหรือยังฮะ ไม่แน่ใจ เสียงรอบๆมันสงบมากเลย เย้ย ผมหยิบของใส่ตัว ผมไม่ได้หยิบใส่กระเป๋า อย่างเฟี้ยวชีสกับโยเกิร์ตเน่าได้ด้วยเหรอ บูดว่างั้น มาการีนเนยเทียมไม่มีวันบูดของดีนี่ โอเค ตรงนี้เป็นโซนอาหารสดแล้วฮะ น้ำตรงน้ำตาลก็กินได้อยู่ นมข้นจืดพริกกระป๋องนี่ก็กินได้อยู่ ช็อกโกแลตชิพของดี โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ดูมีของนะ มีอะไรหรือเปล่า โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปในครัวหน่อยได้ไหม คุณคิดว่าไง เฮ้ย ขวาน ถึงแม้จะมีขวานกากๆอยู่ก็ตามที อืม ข้างๆเป็นครัวนะฮะ Orange juice ดื่มเลย Orange juice ดื่มหน้าตู้นั่นแหละ ได้ประโยชน์ อุ้ยนมไม่บูดด้วยเจ๋งว่ะคุณอยู่อยู่มาได้ไงวะ ดื่มเลย ของที่อยู่ในตู้ฮะ เราไม่เก็บไปสดให้หมดนมช็อกโกแลต เออ Orange juice อีกแล้ว เออเก็บกับตู้ไป เอาล่ะในชั้นพวกนี้ต้องมีอะไรให้ผมบ้างแล้วนะ ขอบคุณมาก ผลไม้กระป๋องของน้อยจังอุ้ย box of canned peach นะฮะ ไม่หนักแค่สี่เอง ของข้างในมันหนักเท่าไหร่ สปาเกตตี้โบโลเนสมะเขือเทศแครอทป๋องโอเคของดีทั้งนั้น มันฝรั่งเยี่ยมตัวเริ่มหนักแล้ว อย่าได้ไปสนใจ ข้าวนี่ไงฮะ must be used as recipe recipe เอ้ยง่วง ง่วงอะไรตอนนี้อ่ะเพื่อนอดทนไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้กลับแล้วละรู้ว่าจะนอนข้างบนเจ๋ถุงขยะ ถุงขยะ ด้านบนเหมือนเหมือนมีลังเหมือนกันใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด ห้องครัวน้ำมันพืช เก็บหมดฮะจังหวะนี้น้ำมันพงน้ำมันพืช เดี๋ยวค่อยไปหาร้านเหล้าเอา โอเคนะ โอเคอยู่ คุ้นๆอยู่ฮะเหมือนเรารู้เส้นทางไปร้านเหล้าอยู่นะฮะ เราก็เก็บพวกนี้ไปซะ เลือดทะลักเลย น่าจะได้น้ำมันพืชมา สิบถึงยี่สิบ ถังด้วยกัน เวอร์นะฮะไม่ถึง คุณว่าหมดหรือยังทิ้งก่อน ขอดูด้านบนหน่อยครับโอเคมีห้องน้ำผมเคยมาอยู่แล้วแค่จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างอะ ไมโครเวฟ ว่างเปล่า อยากได้หม้อจังเลยเอาละปรับปรุงไหมไม่รู้แต่ว่าจะลองดูแล้วล่ะอุ้ยตัวหนักเกิน ถือไม่ได้อันนี้เรียกว่าน่าจะเกลี้ยงแล้วฮะของที่กินได้จากที่นี่โอเค ทำโลโก้ไว้ซะหน่อยว่ามาเยี่ยมเยือนแล้วนะฮะ นี่ไงเผื่ออยากได้ปืน โอเคขออนุญาตกลับบ้านอย่างสงบก่อนนะเพื่อน อุ้ย <laughs> เยอะแยะเลยสักวันเขาจะเดินถึงบ้านผมแน่นอนสัมผัสได้พวกนายใกล้แล้วอดทนอีกนิดนึงนายได้ถึงบ้านฉันแน่นอนแล้วเราค่อยมาเล่นกันตอนนั้นโอเคไหมอยู่ดีใช่ไหมไม่มีใครทำลายรั้วนะไม่มีโอเคแค่นี้ผมก็อุ่นใจ แล้วล่ะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาจัดโซนนี้เป็นโซนที่กินที่อยู่เลยดีกว่า โอเคน่าจะต้องเอาของพวกนี้มาไว้ข้างนอกดีกว่าตัวที่เราไม่ได้ใช้นะนี่ตัวนี้เอามาใช้ประโยชน์ ได้แน่นอน อีเอา สวัสดีนะผีสวัสดีเฟอร์ดินานด์แมคควีนแล้วก็เบ็ตตี้ด้วยเปลี่ยนพวงกุญแจกันฮะผมจะใช้พวงกุญแจอันนี้เอ้ย นี่เรามีพวงกุญแจแบบว่า praying อะ praying แม็กอ้าว แม็กควีนฉันมี อุปกรณ์ให้นายเพิ่มเติมด้วยละอันนี้เป็นไง อีจ้า แน่นชุดแน่นชุดอันนี้เราเป็นไงโอ้โหโคตรแน่น อืม ดูเบิกเบินขึ้นนะเอาขวานไหมขวานที่พังแล้วอ่ะ เฮ้ยฝนตกโอ้ น่าดีใจนะฮะเพราะว่าเราจะได้ รดน้ำด้วยนี่นี่ สุดยอดวู้ฮู้ เอาล่ะผมว่าเราปิดห้องนี้ดีไหมหรือว่าเปิด รู้ว่าไง รู้ว่าปิด อ่ะรู้ว่าเปิดอ่ะรู้ว่าปิดอ่ะรู้ว่าเปิดวู้ฮู้ วางนี่ก็ได้เถอะ ฮัลโหล <laughs> ไม่วางไม่ได้ลูกเออ โอเค <coughs> จริงๆข้างในก็มีที่อยู่นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไร วางทั้งหมดไปเลย everything jingle นี่ ออกมาวางเราจะได้รู้นะว่าเรามีทรัพยากรมากน้อยแค่ไหน กินหมดมันจะได้รู้ไง อืมดูดีนี่อ่ะยังไม่หมด วัว how to cook น่าต้องไปอ่านคู่มือ how to cook ซะแล้วทำไม ทำไมน้ำตาลมันห่อใหญ่จังรู้สึกเหมือนตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งยังไงก็ไม่รู้โอเคโล่งแล้วฮะตอนนี้โอเค ผมว่าควรนอนก่อนสำหรับคืนนี้นะตรงนี้น่าทำเป็นประตูที่มีหน้าต่างจังเลยนะเพื่อน นอน ฝนตกไม่เยอะหรอแล้วน้องแกะหายไปไหนหมดเว้ยผมต้องเข้าไปเก็บขี้แกะวะเนี่ยน้องแกะเราน่าจะไปหลบมุมกันซะเยอะฮะไหนขอดูหน่อยโอเคยังอยู่กันดีหลบมุมกันอยู่นะฮะเฮ้ยฝนตกต่อแล้วโอ้โหดีมากพืชพืชรักพืชหลง พืชชุ่มพืชฉ่ำแบบนี้ต้องทำไงฮะ สวมวิญญาณ สมวิญญาณนักปลูกไปพวกเราสมวิญญาณนักปลูกกันเถอะ Cabbage เนี่ย potato watermelon นี่อะไร Kale ไม่เอาผัก kale ไม่กินใครจะกินก็กินฝนอย่าเพิ่งหยุดนะตกไปเรื่อยๆเลยเพื่อนไปหาช้อนปลูก สวยข้างนอกไม่มีแขกมาใช่ไหม ไม่มีโอเคสมวิญญาณนักปลูกเลยละกันถ้างั้น จริงๆถ้าใช้จอบแล้วเราไม่ต้องย่อตัววะคุณจะดีกว่านี้ปะ ไปแปลว่าตรงนี้ปลูกไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนฮัลโหล not enough soil to plant here นี่ไงฉันจะวางดินแล้วไงเพื่อนไม่ ได้ปะ ไม่ได้ และผมก็ทำให้ตรงนี้เป็นดินเปล่าไปตลอดกาลไม่เป็นไรเราก็ขุดเพิ่มไป อย่าคิดมาก ตรงนี้โคตรรกเลยทำไมมันรกจัง เริ่มปวดตัว เริ่มปวดตัว ไม่น่าเชื่อว่าฉันทำทั้งหมดนี้แต่ว่าไม่ได้ skill เลยสักนิดเดียวนะฮะ มันคือระบบการปลูกผักแบบใหม่ที่ คุณจะได้รับค่าประสบการณ์ก็น่าจะต่อเมื่อคุณปลูกสำเร็จซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ยากพอสมควร โอเค ขอแกะเมล็ดพันธุ์หน่อยอ่า แตงโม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 อ่ะคุณแตงโมลูกโตๆหวานๆเลยกะลีป่ำกะหล่ำปีมันฝรั่งที่ปลูกบนดาวอังคารขึ้น ปลูกที่นี่ก็ต้องขึ้นเหมือนกัน เป็นสิบโมงครึ่งที่มืดมาก ขอความคลีนให้ ให้เอ่อเขาเรียกว่า ให้ทุ่งนาผมหน่อยขอความคลีนให้ทุ่งนาผมหน่อยครับ จริงๆจะทำให้คลีนง่ายมากนะแค่เอาพื้นอย่างอื่นมาปูใช่ปะ มันก็จะไม่ขึ้นแล้วไงเฮ้ย ใครมา ไม่เอาไม่คุยด้วย มีอีกไหมเดี๋ยวน้องเครียดนี่คุณดูฮะหลังคาที่เราทำไว้นี่โหโคตรเกิดประโยชน์น้องๆเข้าไปอยู่กันเต็มเลยไอ้พวงไข่ก็ด้วยแต่ผมไม่อยากเข้าไปอยู่ผมกลัวไอ้พวงไข่เอาละขอดู สถานะการรดน้ำหน่อยดิ ชุ่มฉ่ำนะฮะชุ่มฉ่ำกันหมด ยอดเยี่ยมน้ำกำลังจะท่วมแล้วน้ำกำลังจะท่วมแล้วตอนนี้อยากทำรั้วลวดหนามจังเลยรั้วกิ่งไม้อะมีไหมไม่มีไปทำแผล ทำแผลกันสักหน่อย น้ำอัดลมนี่มันอิ่มไหมฮะ อ๋อ มันก็โอเคลด ลดความหิวได้อยู่เหมือนกัน เอาละ ขอถอด ผ้าพันแผลหน่อย โอ้โห ยังจะติดเชื้ออีกเหรอ เรียบร้อย แอลกอฮอล์เราหมดขวด เศร้าจัง กระสอบเปล่า เอาไว้นี่แล้วกัน ว่าจะเอาหญ้าเข้าไปให้น้องหน่อยฮะ แต่ว่าพอน้องอยู่ตรงนี้เยอะแล้วผมว่าอย่าดีกว่า เราค่อย ค่อยเข้าไปตอนที่น้องไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ จะดีที่สุดเนาะผมว่า ปล่อยน้องไปดีกว่า ขอดูหน่อยว่าเราดัดแปลงไฟฉายได้ไหมอ่ะ อืม ไม่ได้เหรอ ผมนึกว่าจะเอาหลอดไฟมาดัดแปลงไฟฉายได้นะ น่าจะต้องเป็นพวก เอ่อ โคมไฟใช่ไหมถึงจะดัดแปลงได้ ลวด เอ้ย เรามีลวด อุ๊ย เรามีลวดนี่ว่าเพื่อน ใช้ได้ปะ ใช้ทำรั้วลวดหนามได้แค่ไหน หรือว่าจะทำพื้นไปเลย น่าสนใจดีนี่นะ ไหนก็ทำพื้นสำหรับพื้นที่เพาะปลูกของนายไง ดีไหม ดี ดูดี อืม อยากเข้าไปลูบหัวน้องแกะนะฮะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวเขาจะเครียดกันอ่ะ ทำไงดี ไม่เป็นไรมั้ง แล้วทำไมน้องไก่ไม่เข้าไปอ่ะ น้องไก่งวง พวกนายมีไข่กันหรือยัง ให้เขาหลบฝนไปนะฮะ ผมจะเข้าไปเก็บขี้ เก็บ เก็บขี้แกะ นี่อะไร ขนเหรอ เจอกี้ดังคืออะไร ขี้ไก่เหรอ ว่าสิดิด อืม ขอดูไข่หน่อย มีไหม ไม่มี ไม่มี เปิดประตูไข่ไว้ ควรถางไหมหรือเก็บ หรือเก็บไว้ให้น้องๆดี เจ้าพวกต้นไม้เนี่ย เอาละเจ้าสิ่งนี้คืออะไรอยากรู้มากๆ เอ่อ เทอร์กี้ดัง คืออะไรกินไม่ได้ด้วย แต่เท่ คืออะไรก็ไม่รู้ เทอร์กี้ดัง มาดูหน่อย มูลสัตว์ อืม มันก็คือ เอ่อ ขี้ไก่นั่นเองนะ ขี้ไก่แล้วก็ขี้แกะ เริ่มอยากทำถังหมักปุ๋ยแล้วสิ ไหนขอดูหน่อยว่ามันใช้อะไรบ้างนะฮะ เจ้าถังหมักปุ๋ย เฮ้ยฝนอย่าเพิ่งหยุดดี มันไปอยู่หมวดหมู่ไหนอ่ะเพื่อน crafting farming เฮ้ยทำหุ่นไร้กาได้ด้วยเหรอ เย้เคโคตรเท่ แต่ว่าผมเดินวนไปวนมาทำไม ผมหาวิธีทำนี่ไง composter โหใช้ไม้สี่ ไม่เลวไม่เลว เออ น้องแกะก็ดู happy ดี ดีแล้วล่ะ ใช้ไม้สี่ ใช่แล้ว ผมจะไปเอาไม้จากที่อื่นอีกแล้ว ขอทำถังหมักมูลสัตว์หน่อยฮะ เออหรือเราก็ตัดอันนี้ไปเลย ไม่ได้ตัดต้นไม้นี่ไงนะมีขวานปะมีขวานกากๆอยู่เล่มหนึ่ง ถ้าตัดได้ก็ตัด ถ้าจะตัดไม่ได้ เพราะขวานกากเกิน สู้ไหม สู้หรือเปล่า อย่าบอกนั่น <coughs> กำลังบอกเลยว่าอย่าบอกนะว่านายจะสู้ ไม่มีพี่บี้เนาะไม่มี หยิบท่อนซุงเอาฮะอีท่อนซุงก็เยอะอยู่อะโอเคไป ผมรู้แล้วว่าผมจะหา เอ่อ หม้อจากไหน หม้อวะ เลือดไปเลือดอย่าเพิ่งอุ้ยเลือดอย่าเพิ่งลดได้ไหมรอแป๊บหนึ่งน้ำหนักเราเจ็ดสิบเก้าแล้วฮะ เรากินน้อยไง กินกินประหยัดเกินอ่ะนาย อ่ะกินไป composter ผมว่าทำไว้ตรงนี้ใช้ได้เลย ทีนี้ก็ ทิ้ง ทิ้งทิ้งมีใครมานะน้องแกอย่าต่อยฉันได้โปรด โอเค ปลอดภัยหายห่วง ทีนี้ก็สร้างเลย เจ้าสิ่งนี้ อีและเราก็ใส่มันเข้าไปนะฮะ ทั้งขี้แกะ หนอน ไม่รู้ว่าหนอนใช้ได้ป่ะ หนอนให้มันช่วยชัยชัยไง เป็นไง จินตนาการผมโคตรสุด เอ้ยส่วนไม้ที่เหลือก็ เอาไป ทำอะไร เอาไปทำอะไรสักอย่างกับเจ้าพวกนี้ กับเจ้ารั้วพันนี้ สวย ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ซองเปล่าก็ขอฝากไว้ตรงนี้ด้วย ขอบคุณมาก โอเค น่าจะ work อยู่ ตอนนี้แกะออกนอกพื้นที่หมดแล้ว ใน ในรางนี้เหมือนจะเคยมีหญ้าประมาณหนึ่งร้อย ใช่ไหม ถ้าเคยมีหญ้าประมาณหนึ่งร้อยผมก็จะเข้าไปเติมหน่อย มาดูว่ามันลดไปไหม ร้อยห้าสิบมั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย มันไม่ลดเลย พวกนายไม่กินหญ้า ด้วยวิธีนี้อ่ะเราต้องให้ฉันป้อนนะเพื่อน ว่าไง ไม่กล้า ไม่บังอาจ ไม่บังอาจเดี๋ยวจะเครียดเอา ชุ่มฉ่ำไหมขอดูหน่อย ชุ่มฉ่ำ แผลแกะขวิดแม่งก็ไม่หายสักที ปาดแผลเลยเป็นไง ใช้ให้หมดนะฮะ แอลกอฮอล์มีเท่าไหร่ใช้ให้หมด ใช้ตอนที่ยังใช้ได้อยู่ อืม เราจะได้ไม่ต้องเปิดไฟห้องนี้ฮะ ไปใช้พื้นที่ด้านนอกให้คุ้มๆไปเลย ดีไหมดี น่าสนใจดีนี่ มีโต๊ะอีกโต๊ะนู้นไง โต๊ะตัวนู้นโอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยครับ ผมขอโต๊ะไปด้วยได้ไหม Wood Top Workbench อ๋อเป็นโต๊ะแบบ work workbench โต๊ะทำงาน โต๊ะแบบโต๊ะคราฟนะฮะ workbench ไว้มุมนี้ ปิดไปเลยห้องน้ำเนี่ยไม่ใช้อยู่แล้ว สี น่าจะเดินทะลุได้อยู่อ๋อไม่ได้ โอเค ขอของหน่อย ของที่ ไม่ใช่น้ำเปล่า เหมือนเราจะเก็บน้ำเปล่ามาด้วยนะฮะ ใช่ไหมช่วงที่เจอน้ำเปล่านี่ เก็บไว้หมดเลยจะไปวางด้านนอก ด้านในแสงมันน้อยไป ผมเริ่มคิดแล้วว่าเราจะปิดบันไดทางขึ้นดี น่าสนใจ น่าสนใจนี่เราก็ปิดบันไดทางขึ้นไปเลยดีไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเคลียร์ตรงนี้ก่อนตัวหนักแล้ว ก็เอาไมโครเวฟลงมา แยกส่วนไหมเอาล่ะทีนี้ผมจะวางบังไปเลย ได้ปะวะ อุบะ นี่ <laughs> ต่อไปนี้โซนของกินอยู่ด้านนอกหมดแล้ว อยากได้อะไรก็หยิบเลย <laughs> ดูดีนี่ หนึ่งสอง จริงๆเราเหลือทางขึ้นไว้ได้นะเนี่ย ใช่ไหมวะ ไม่เป็นไรก็ทางขึ้นทางเดียวดีแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอสถานการณ์ที่ซอมบี้มันบุกเข้ามาแล้ว เราเลือกที่จะลงบันไดแทน ก็มีเหมือนกัน คุณคิดว่าไง ผมคิดว่าถ้าเหลือไว้ก็ยังดี เปิดช่องทางอะ ถ้างั้นมีความเป็นไปได้ไหมที่ผมจะโละโต๊ะนี้ก่อน แล้วของก็จะพรุบลงไปที่พื้น โอ้โห ขอโต๊ะหน่อยจ้า นี่ไง หยิบขึ้นมาอันนึง ส่วนโต๊ะนี้เราก็จะเลือกวางด้านนี้ไปเลย เพื่อปิดทางเข้าออก โอเค โอเค ทีนี้ทางเข้าออกก็ถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วละ แล้วเราก็มาย้ายโต๊ะนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของวางอยู่ โอเค จะต้องเอานายออกอะ่ะ เอาอันนี้ฮะ หยิบอันนี้ขึ้นมา แล้วก็วางเจ้านี่ลงไป ตุ่ม แล้วก็ <laughs> ไมโครเวฟอยู่ตรงนี้ไหม ก็น่าจะดีนะ หรืออยู่นี่ อยู่นี่ดีกว่า โอเค ส่วนอะไรที่วางอยู่บนพื้นหยิบ หยิบขึ้นมาหน่อยได้ไหม โอเค perfecto ผมเจอ อืม ไม่ได้ว่ะ ถ้างั้น part นี้ขอจากไปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยว part หน้าหาวิธี ทำอาหารกันดีกว่า ด้วยไมโครเวฟ ไม่รู้เอาชามใส่เข้าไมโครเวฟได้หรือเปล่านะ ถ้าใส่เข้าได้ก็คงดี สรรพสัตว์ยังอยู่ดี มีขี้นิดหน่อย แต่ตอนนี้เรามีแหล่งเอาขี้ไปเก็บแล้วฮะ โอเค จากว่าเท่านี้ดีกว่า ขอทุกคนโชคดี เดี๋ยวไปศึกษาวิธีทำอาหารที่ไม่ต้องเอาเหล็กเข้าไมโครเวฟก่อนจะได้ไม่ระเบิด เราเจอกันครับ โชคดี อาจู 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 เรามาได้หนึ่งเดือนกับสิบสองวันแล้วละ